ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอแมนยูไหวไหม 3 คำถามแฟนผีต้องการคำตอบก่อนเปิดซีซั่นแมนยูเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่ในซัมเมอร์นี้มาร่วมทีมแล้ว 2 รายแต่ยังมีแผนจะตลาดอีกแน่ก่อนเกมเปิดซีซั่นใหม่ของพรีเมียร์ลีกบู๊กับฟูแล่ม ถึงตอนนี้ผีแดงเหลือเวลาอีกแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้นต่อการดึงสตาร์ใหม่มาเสริมทัพเพื่อให้ทันฟาดเกือกกับเจ้าสัวน้อยหลังจากปีศาจแดงแต่งตั้งแดนแอชเวิร์ธเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาเอริค เทน ฮากนายดัชได้นักเตะใหม่มาร่วมสังกัดอย่างรวดเร็วเกินคาด 2 รายแล้วทั้งโจชัวเซิร์กเซ่และเลนี่โยโร อย่างไรก็ดีหากเป็นไปอย่างที่สื่อประโคมข่าวเรดเดวิลจะได้สมาชิกใหม่มาสวมยูนิฟอร์มของสโมสรเพิ่มอีกทั้งนุสแซมาซาอุยแบ็คขวาทีมไบเยิร์นมิวนิกหากว่าแมนเต็ดสามารถขายอารอนวันบิสก้าให้กับเวสต์แฮมได้นอกจากนี้ผีแดงต้องการได้มาเรลอูกาเต้มาเสริมแดนกลางด้วยหลังมีข่าวเผยว่าพวกเขาตกลงสัญญาส่วนตัวกับมิดฟิลด์ทีมชาติอุรุกวัยของสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงได้แล้ว นอกจาก2เป้าหมายที่ว่าผีแดงจำเป็นต้องตอบคำถามแฟนบอลให้ได้อีก3ข้อว่าพวกเขาจะแก้ปัญหาอย่างไรก่อนเริ่มต้นซีซั่นใหม่ในเกมบู๊กับทีมเมืองหลวง แบ็กซ้ายหน้าใหม่แมนยูไนเต็ดประสบกับปัญหาในตำแหน่งนี้อย่างเห็นได้ชัดเนื่องจากลุค ชอว์ขุนพลทีมชาติอังกฤษมีสภาพร่างกายที่ไม่สู้ดีขณะที่ไทเรลมาเลเซียดาวเตดัตยังอยู่ในช่วงฟื้นฟูความฟิตหลังเจ็บเข่า ต่อปัญหาดังกล่าวเทนฮากเลือกใช้วิธีโยกดีโก้ดาโลฟูลแบ็กทีมชาติโปรตุเกสมารับผิดชอบขณะที่มาซาอุยพ่อค้าแข้งทีมชาติโมร็อกโกสามารถรับภาระแบ็กซ้ายได้เช่นกัน กระนั้นก็ดีทางที่ดีสุดเทนฮากน่าจะคว้าแบ็กซ้ายมาเพิ่มอีกรายเพื่อไม่ให้ทีมประสบกับปัญหาเดิมๆอย่างซ้ำซากโดยดาวิดฮันโคกองหลังทีมชาติสโลวาเกียของสโมสรเฟเยนูร์ดน่าจะตอบโจทย์ได้ เพิ่มเซนเตอร์ฮาล์ฟอีกรายอาการบาดเจ็บกระดูกเท้าแตกและต้องร้างสนาม 3 เดือนของโยโรเซนเตอร์ฮาล์ฟคนใหม่ทำให้แมนเต็ดน่าจะให้ความสนใจมัตไทเดลิกมากขึ้นแม้จะมีข่าวอ้างว่าผีแดงตกลงสัญญาส่วนตัวกับกองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้แล้วแต่พวกเขายังเจรจาค่าตัวกับนักเตะบาเยิร์นมิวนิกไม่สำเร็จถึงขณะนี้ผีแดงปล่อย2เซนเตอร์ฮาล์ฟพ้นทีมไปแล้วทั้งราฟาเอลวารานและวิลลี่กวามบาล่าขณะที่อนาคตของวิกเตอร์ลินเดเลิฟดาวเตะทีมชาติสวีเดนก็ไม่แน่นอนเนื่องจากมีแววโดนลอยแพอีกรายหลังจากเทนฮากตัดสินใจต่อสัญญาอีกปีกับจอห์นนี่อีแวนส์กองหลังจอมเก๋าวัย 36 ปี ฉะนั้นแล้วผีแดงไม่น่าจะอยู่เฉยเนื่องจากพวกเขาต้องปราศจากกองหลังวัย 18 ปีไปนานหลายเกมจึงสมควรต้องเร่งเซ็นสัญญากับเดลิกให้ได้ เก็บหรือขายกาเซมิโร่คำถามสุดท้ายย่อมหนีไม่พ้นอนาคตการค้าแข้งของกองกลางทีมชาติบราซิลในโรงละครแห่งความฝันหลังเจ้าตัวทั้งฟอร์มตกและถูกอาการบาดเจ็บรุมเร้าเมื่อซีซั่นก่อนไม่เพียงเท่านั้นแต่ด้วยวัยที่เพิ่มมากขึ้นเป็น 32 ปีทำให้อดีตขุนพลทีมเรอัลมาดริดไม่อาจเป็นที่พึ่งของปีศาจแดงเหมือนกับซีซั่นแรกที่เขาย้ายมาร่วมทีมจะอย่างไรก็แล้วแต่เชื่อได้เลยว่าฝีเท้าของดาวเตะเซลาเซามีแต่ทรุดลงในเมื่อเขาก้าวเข้าสู่บั้นปลายอาชีพนักเตะแล้วแมนยูไนเต็ดจึงต้องตัดสินใจว่าจะเก็บเขาเอาไว้กับทีมต่อหรือว่าขายให้กับทีมในลีกซาอุดิอาระเบียที่สนใจเซ็นสัญญากับสตาร์ดังเพื่อนำเงินมาใช้ประโยชน์ ดังจะเห็นว่าตำแหน่งกองกลางตัวรับเป็นจุดที่ผีแดงสมควรให้ความสำคัญ และน่าจะเดินเกมฉุดอูกาเต้มาเสริมความแข็งแกร่งให้ได้ หากไม่คิดทาบทามอาเดียงราบิโอกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสที่หมดสัญญากับยูเวนตุสแล้ว และน่าจะเรียกค่าแรงสูงลิบอย่างที่เคยเกิดขึ้นเมื่อซัมเมอร์ก่อน จนทำให้ดีลล่ม พอสโคจิ้มคอบบี้ไมนูเหนือแข้ง Class of 92 พอสโคอดีตมิดฟิลด์แมนยูได้จัดอันดับกองกลางที่ดีที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยคนสุดท้ายที่เลือกนั้นไม่ใช่รอยคีน ส่วนคอบบี้ไมนูก็ถูกพูดชื่อเหนือนิกกี้บัต ทั้งสโคกับคีนต่างร่วมกันสร้างผลงานกระฉ่อนตรงพื้นที่แดนกลางแมนยูจนประสบความสำเร็จล้นหลาม อย่างไรก็ตามถ้าให้ต้องเลือกกับอีกหนึ่งคนนั้น สโคกลั้นใจเลือกชื่อไบรอัน ร็อบสัน โดยบอกว่ากัปตันมาเวลคือฮีโร่ของตัวเขาเอง โดยก่อนที่จะมาถึงตัวเลือกระหว่างคีนกับร็อบสันนั้นสโคได้จิ้มชื่อมาเรื่อยๆ โดยเริ่มจากให้บัตรซึ่งเป็นขุนพล Class of 92 อยู่เหนือตัวเอง รวมถึงคนอื่นๆ อย่างน็อบบี้สไตล์ ไมเคิลคาริก บาสเตียนชวายสไตเกอร์ และดาเรนเฟชเชอร์ ถึงกระนั้นพอให้เลือกระหว่างบัตรกับคอบบี้ไมนู ดาวรุ่งพุ่งแรงที่อยู่ในขุนพลปีศาจแดงชุดปัจจุบัน สโคกลับเลือกไมนูแล้วต่อมาเป็นตัวเลือกระหว่างไมนูกับคีน สโคจึงเลือกอดีตกัปตันทีมแมนยูก่อนที่จะเลือกคีน ก่อนพออินฮวนเซบาสเตียนเวรอนและคนสุดท้ายที่เลือกคือร็อบสัน แมนยูตกต่ำผิดที่ใคร เดวิดมอยให้คำตอบฟังแล้วเจ็บจี๊ด เดวิดมอยกุนซือสกอตซึ่งได้เข้ามาสารงานต่อจากเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันถูกชี้ว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผีแดงตกจากความเป็นยอดทีมหมายเลขหนึ่งของประเทศ เนื่องจากเขาไม่อาจพาทีมประสบความสำเร็จได้อย่างที่อดีตบรมกุนซือร่วมชาติตั้งความหวังเอาไว้ในฐานะทายาทและกระเด็นออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดในเวลาแค่ซีซั่นเดียวถัดจากกุนซือวัย 61 ปีแล้วแมนเต็ดยังว่าจ้างโค้ชนามกระเดื่องมาคุมทีมอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่วายที่พวกเขายังพาตัวเองกลับไปสู่ในจุดเดิมไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นในยุคของหลุยส์ฟานเก่า โชเซ่ มูรินโญ่ โอเลกุน่าโซชา ราฟลังนิก เรื่อยมาจนถึงเทนฮาก ซึ่งตกเป็นข่าวจอโดนปลด แต่สุดท้ายกลับได้รับการต่อสัญญา ต่อกรณีของกุนซือดัตมอยยืนยันว่าเป็นเรื่องเหมาะสมแล้วที่เขาได้คุมทีมผีแดงต่อ พร้อมทั้งชี้ชัดว่าปัญหาที่แท้จริงของทีมไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวผู้จัดการทีมหรือแม้แต่นักเตะเอริค เทนฮากกำลังต่อสู้อยู่ในเวลานี้แต่เขาทำได้ดีในแง่ของความกดดันที่ถาโถมใส่เขา มอยซึ่งกำลังว่างงานหลังหมดสัญญากับเวสต์แฮมไปแล้วเอ่ยเมื่อ 1 สิงหาคม บางครั้งการตั้งคำถามถึงผู้จัดการทีมหรือนักเตะเป็นเรื่องง่ายที่จะหาข้อแก้ตัว นักเตะของแมนเต็ดมีวัฒนธรรมแห่งการคว้าชัยชนะที่เหลือเชื่อในทีม เทนฮากต่อสู้มาตลอด 2 ปีที่ผ่านมา และอย่าลืมว่าเขาได้ 2 แชมป์ผมชื่นชมเขาที่มุ่งมั่นในการต่อสู้กับเสียงโจมตี มีการคุยกันถึงความปลอดภัยในตำแหน่งของเขาและผมเห็นด้วย ผมคิดว่าผู้จัดการทีมถูกจับไปอยู่ในสถานการณ์ที่น่าหดหู่ เขาจัดการกับสิ่งนี้ได้อย่างน่าทึ่ง เขาต่อสู้ เขาต้องการทำให้มันถูกต้อง รวมแล้วปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยูไนเต็ดไม่ได้อยู่ที่ผู้จัดการทีมหรือว่านักเตะของพวกเขา มันคือแมนซิตี้และเป๊ป กวาร์ดิโอลา สื่อเผยโกสปัดผีวิลล่าเพื่อซบนิส เลกิปรายงานว่าโจนาธานโกสแบ็คขวาชาวฝรั่งเศสปฏิเสธข้อเสนอแมนยูไนเต็ดและแอสตันวิลล่าเพื่อย้ายซบนิสแบ็คขวาทีมชาติฝรั่งเศสตัดสินใจแยกทางโอลิมปิกมาร์เซย์และเลือกย้ายไปเล่นให้นิสด้วยสัญญาที่มีไปจนถึงกลางปี 2026 ทั้งนี้เลกิปรายงานเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่าแบ็คขวาวัย 31 ปีได้รับการติดต่อจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแอสตันวิลล่ารวมถึงนาโปลีทีมดังของเซเรียอาอิตาลีแต่นักเตะตัดสินใจย้ายไปเล่นให้นิสปัจจัยสำคัญมาจากการที่โกสต้องการลงสนามต่อเนื่องซึ่งทางนี้เสนอแผนงานดังกล่าวให้แก่นักเตะต่างจากผีแดงวิลล่าหรือนาโปลีที่ไม่ได้การันตีตัวจริง3สโมสรดังมองเห็นถึงประสบการณ์และฝีเท้าของโกสแต่ทางนักเตะเลือกทำตามความต้องการของตนเองที่อยากลงสนามต่อเนื่องเพื่อรักษาตำแหน่งในทีมชาติฝรั่งเศส ถือเป็นรายงานที่ยึดโยงกับสถานการณ์ของผีแดงซึ่งมีข่าวกำลังมองหาแบ็คขวารายใหม่โดยตอนนี้เร่งมือปล่อยอารอนวานบิสซากาเพื่อเปิดทางดึงนุแซมาซาอุยเข้าสังกัด บิ๊กลิวสตอมรับเซ็งเสียจอร์จสันให้ผีไซมอนเมดฟินผู้อำนวยการกีฬาของลิวสตอมเผยถึงความผิดหวังหลังต้องเสียตัวอันเดสจอห์นสันโค้ชฝีมือดีให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดได้แถลงการยืนยันว่าจอร์จสันในวัย 42 ปีจะเข้าร่วมเป็นหนึ่งในฐานะโค้ชทีมชุดใหญ่ให้กับสโมสรโดยจะเข้ารับผิดชอบดูแลการเล่นลูกตั้งเตะเป็นพิเศษขณะที่ทางเม็ดฟินได้ออกระบายความผิดหวังของเขาในงานแถลงข่าวเมื่อวันเสาร์โดยเขาได้ยอมรับว่าเขาเสียใจที่ต้องเห็นจอร์จสันอำลาสโมสรหลังจากที่เขาเข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของทีมจากนอร์เวย์เพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นเม็ดฟินกล่าวว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเราจะทำอย่างไรในอนาคตแต่ตอนนี้เราคงไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากนัก มันเป็นสถานการณ์ที่หนักหนาและยากอยู่เสมอนอกจากนี้มันเป็นเรื่องน่าเศร้าเมื่อโค้ชกลายเป็นคนที่เรารักเขามากเขาเป็นที่ชื่นชอบมากเรามองเห็นอนาคตที่สดใสกับเขาดังนั้นมันทำผมเซ็งมากที่เรื่องนี้เกิดขึ้นเขาเสริมว่าเราได้เรียนรู้บทเรียนบางอย่างจากประสบการณ์เมื่อปีที่แล้วมีความสงบในกลุ่มผู้เล่นและในทีมโค้ชเช่นเดียวกับฝ่ายบริหารไม่มีบรรยากาศที่แสดงถึงความกังวลในสโมสรและเราจริงจังกับการคิดหาหนทางไปต่อข้างหน้าร่วมกันเราหวังว่าจะได้แนวทางการแก้ปัญหาถาวรโดยเร็วที่สุดเทนฮากยืนยันว่าจอร์จสันจะทำงานเฉพาะในด้านการพัฒนาส่วนบุคคลและการเล่นลูกตั้งเตะในบทบาทใหม่ของเขาที่สโมสร ทีมทอล์กยืนยันว่าค่าเหนื่อยที่ดาบิดเดแคร์เรียกร้องคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้เจนัวและฟิออเรนติน่าถอนตัวจากความพยายามทำสัญญากับอดีตผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนายด่านวัย 33 ปีว่างงานมาตั้งแต่หมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วโดยตลอดทั้งฤดูกาลล่าสุดเขามีข่าวกับหลายสโมสรแต่สุดท้ายสัญญาย้ายไปร่วมทีมใหม่ไม่เกิดขึ้นมาซัมเมอร์นี้เดแคร์มีข่าวกับเจนัวขณะที่สปอร์ตอิตาเลียยืนยันว่าฟิออเรนติน่าก็พูดคุยกับตัวแทนของนายทวารชาวสเปนิชอย่างไรก็ตามทีมทอล์กยืนยันว่าทั้งสองทีมจากเซเรียอาพิจารณาว่าค่าเหนื่อยที่เดแคร์เรียกร้องเกินจริงไปมากและยอมรับไม่ได้เชื่อว่าเดแคร์ต้องการค่าเหนื่อยที่ประมาณ 5-6 ล้านยูโรต่อฤดูกาลถือเป็นรายได้ที่เขาได้รับน้อยกว่าสมัยอยู่กับยูไนเต็ด 3-4 เท่าแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังเป็นจำนวนที่สูงเกินไปถ้าเปรียบเทียบกับผู้เล่นอายุเดียวกันกับเขาและประวัติได้รับบาดเจ็บล่าสุด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ